โอเคฮะ เราจะตีทีมนี้กันนะ แล้วทีมที่ผมใช้เนี่ยฮะ เอาฮาจัดเลยครับ ดูครับ <laughs> ไม่มีอะไรเลย ดูของกันนะฮะ วิลเลียม
私が仕切らせてもらうよ。
อันนี้ฮะผมใส่แค่นี้เลยครับ เซต speed หนึ่งเซต แล้วก็อะไรเนี่ย จริงๆใส่แค่เซต speed ก็พอแล้วครับ ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ตีเราอยู่แล้ว ต่อไปเป็นมาร์ทนะฮะ
弱い者は排除する。
มาร์ทผมใส่แบบนี้ฮะ
それだけだ。
เซต def สี่ชิ้น แล้วก็ผมใส่อันนี้มาเอา damage เฉยๆฮะ มาร์ทมันตีแรงอยู่นะฮะ อย่าดูถูก อ่า เอาของลาเดสมาใส่ให้ด้วย อ่ะ เซตตีแรงขึ้นอีกหน่อย นี่ฮะ แล้วจูเลียสนะฮะ ติดตัว
お、君の魔法は何だい？
เออ จริงๆอะฮะ ถ้าจะเอาดีจริงๆ เอาผมอะไปดึงของจาก <laughs> พี่แจ็คมาใส่ให้จูเลียส จูเลียสน่าจะแรงขึ้นกว่านี้ครับ แต่ผมอยากให้แบบ พี่แจ็คเป็นตัวเด่นครับ มาครับ แบบฆาตกรต่อเนื่องนะครับ มาดูวิธีการเล่นกันนะครับ อ่า ตำแหน่งนะฮะ ต้องวิลเลียมยืนคู่มาร์ทเท่านั้นนะครับ ตำแหน่งวิลเลียมยืนคู่มาร์ท ที่เหลือก็อยากยืนตรงไหนก็ยืน <laughs> มาดูฮะ ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ขยับครับ เนี่ยฮะ วิลเลียมเปิดประสานไปเลย สตัน นี่ครับ อุ้ย จูเลียสฝ่ายตรงข้ามออก แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็สตันมิโมซ่าไว้ครับ อุ้ย แรงยังอ่ะจูเลียสอ่ะ พี่แจ็คจะไม่ได้โชว์นะ อันนี้ผมว่าผมสตันจูเลียสก่อนดีกว่าครับ สตันจูเลียส แล้วก็ อืม เดี๋ยว อันนี้เราก็ จริงบัฟให้จูเลียสนี่ น่าจะเจ็บหนักเลย บัฟดีกว่า นี่ฮะ บึ้ม โอ้โห แรงไปไหน โอ้โห มันประสานคืนมา พี่แก๊กผมไม่ได้โชว์เลย อดเลย บัฟให้พี่แจ็คโชว์หน่อย เหมือนมารีวิวจูเลียสเลยว่ะ
みんなご苦労だったね。
รู้สึกว่าไม่ใช่ เนาะ ทีม speed ไม่สู้นะฮะ เอ่อทีมนี้มันน่าจะโดนผมตีทีเดียวตายอ่ะ มันบางเกินไปอ่ะ เดี๋ยวผมหาทีมที่มันอึดๆก่อนนะ อันนี้คือทีมนี้เราตีได้นะฮะ แต่ผมไม่ตีอ่ะ มันมันบางเกินอ่ะ เดี๋ยวมันยังไม่เห็นประสิทธิภาพพี่แจ็ค นี่ฮะ มาฮะ ทีมนี้กัน วิลเลียมประสานไปเลย สตัน โอ้โห โหดไปไหนอ่ะ อันนี้จูเลียสน่าจะตายเลยปะเนี่ย ว่าแล้ว อ่ะลด turn จูเลียสต่อฮะ ฝั่งตรงข้ามบางจังอ่ะ โอ้ พี่แก๊กกดโชว์เลย จริงๆ skill สองใส่โนเอลก็น่าจะตายแล้วฮะ แต่ผม เอา skill สองใส่อันนี้แล้วกันนะ ผมไม่อยากให้โนเอลรีบตาย ให้มันอืดๆหน่อย มา stun ไปฮะ โอ้โห stun ไม่ติด โนเอลตายไปซะ stun โอ้โห stack คำอ่ะ stun ฮะ ไม่สี่ที สกิดจัด <laughs> โยโย่มาก่อน จริงๆ อันนี้ต้อง buff ให้ให้เพื่อนนะ แต่ผมจะเอา stun ผมจะเล่นฮา นี่ อันนี้ก็ตีตีไปเลยฮะ <laughs> damage สี่พัน เอาฮาปะเนี่ย อันนี้ยังไม่ต้อง stun ก็ได้ฮะ เดี๋ยวมันฝ่ายตรงข้ามมันโดนโยยุทางอันนี้อยู่แล้ว พี่แจ็คเอาหน่อย สองหมื่นได้อยู่ โอ้โห วินเลียม top form จัด อันนี้โยโย่ไว้ดีกว่า เดี๋ยวให้พี่แจ็คปิด โอ้โห ตาย มาฮะ ปิดด้วยอันติพี่แจ็คนะ บึ้ม โห อย่างโกง
みんな、ご苦労だったね。
เอาฮาจัด มาดู damage พี่แจ็คกันนะฮะ buff ให้ขนาดนี้แล้วต้องแซงจูเลียสแล้วแหละ หืม มันใช่ปะเนี่ย แต่เอาฮาจัด เป็นไงฮะ